ค่ะแล้วก็สำหรับช่วง Boxset วันนี้นะคะ ก็ในโอกาสที่หนังเรื่อง Inception นะคะหนังเรื่องล่าสุดของคริสโตเฟอร์โนแลนกำลังจะเข้าโรงนะคะ วันนี้คุณไกรวุฒิจุลพงศธรก็จะพาเราย้อนกลับไปดูหนัง 3 เรื่องที่น่าสนใจของโนแลนค่ะ
สวัสดีครับ ในช่วง Box Set วันนี้นะครับ เราก็จะพาทุกท่านไปพบกับคนทำหนังที่ขึ้นชื่อว่ามีแฟนมากที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าหนังเรื่อง The Dark Knight ของเขานั้นเนี่ยได้ก่อกระแสไปทั่วโลกจนสร้างแฟนเดนตายมากมายนะครับ เรากำลังพูดถึงคริสโตเฟอร์ โนแลนคนทำหนังที่ล่าสุดเพิ่งจะมีหนังเรื่อง Inception เพิ่งจะเข้าฉายทั่วโลก แล้วก็สร้างกระแสเช่นเคยนะครับคริสโตเฟอร์ โนแลนเนี่ยเป็นคนทำหนังที่ขึ้นชื่อว่าทะเยอทะยานมาก เพราะว่าด้วยอายุเพียงแค่ 40 ปีเนี่ยเขาก็สร้างงาน masterpiece ขึ้นหลายชิ้นแล้วไม่ว่าจะเป็น Memento หรือว่า The Dark Knight นะครับจนหลายคนเนี่ยเปรียบเทียบเขากับ Stanley Kubrick ผู้กำกับหนังเรื่อง 2001 A Space Odyssey นะครับสาเหตุที่เปรียบเทียบกันก็เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่ทำงานเข้มข้นเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่ perfectionist หรือว่าเป็นพวกสมบูรณ์นิยมเหมือนกันนะครับสำหรับหนังที่เราจะแนะนำของโนแลนวันนี้เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน 3 เรื่อง โดยเริ่มต้นที่หนังแจ้งเกิดของเขา Memento ครับ Memento เป็นเรื่องของชายหนุ่มที่พยายามจะตามหาคนที่ฆ่าภรรยาของเขานะครับ แต่การตามล่าเนี่ยก็ยากลำบากเหลือเกิน เพราะว่าเขาเนี่ยดันเป็นโรคประหลาดมากก็คือเขาเป็นคนที่มีความทรงจำระยะสั้นขาดหาย หรือพูดง่ายๆว่าเขาจะจำสิ่งที่เพิ่งทำไปสดๆร้อนๆไม่ได้เลย นั่นทำให้เขาเนี่ยจะต้องพึ่งการเขียนโน้ตย่อการสักลายบนตัว เพื่อบันทึกไว้ว่าสิ่งที่เพิ่งผ่านไปคืออะไร ราวกับว่าโลกนี้ยังประหลาดไม่พอนะครับคริสโตเฟอร์ โนแลนยังเล่าหนังเรื่องนี้ด้วยการกลับหลัง คือเริ่มต้นด้วยฉากจบ แล้วก็ค่อยๆย้อนไปตรงแรก แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยผู้ชมก็จะค่อยๆจับตรรกะของมันขึ้นมาได้ แล้วก็จะสนุกไปกับมัน หนังเรื่องนี้ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนังฟิล์มนัวยุคใหม่ก็ว่าได้นะครับ โดยหนังเนี่ยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นแค่ภายในโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ โดยมีตัวละครเพียงไม่กี่ตัวที่หักเหลี่ยมเฉือนคมกันไปมา Memento เข้าชิง 2 รางวัลออสการ์นะครับนั่นคือในสาขาเขียนบทและในสาขาตัดต่อ ในเวลาต่อมาเนี่ยเขาก็ถูกดึงตัวไปผลิตหนังภายในสตูดิโอ
We lay in each other's arms, but the room is just an empty space.
I guess we lived it.
สำหรับหนังเรื่องที่ 2 ที่จะแนะนำนะครับ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นหนังที่ล้มเหลวทางคำวิจารณ์ก็แล้วกัน มากที่สุดของโนแลนนะฮะแต่แม้ว่าจะล้มเหลวเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าหนังเรื่องอื่นๆของผู้กำกับคนอื่นๆอีกหลายคนมากมายนะครับ หนังเรื่องนี้ก็คือ Insomnia หนึ่งในสาเหตุที่ Insomnia เนี่ยโดนค่อนขอดเยอะหน่อยก็เพราะว่า Insomnia เนี่ยเป็นหนังรีเมค
Need to do. You're about as mysterious to me as a blocked toilet is to a fucking plumber.
Really strengthen the case against Randy?
หนังเรื่องที่ 3 ที่ชื่อว่า The Prestige
Shoot me.
No, I can't.
Do it!
<laughs> How do you do it?
Before seen anywhere in the world.
หนังทำให้เห็นนะครับว่านักมายากลในช่วงเปลี่ยนศตวรรษเนี่ยถูกให้คุณค่าไม่ต่างจากร็อกสตาร์ก็ว่าได้ และหนังก็ค่อยๆสำรวจคำว่ามายากลหรือมายานั่นแหละครับ มายานั้นมิได้อยู่เพียงบนเวที แต่ยังอยู่ในชีวิตจริงของนักมายากลเหล่านี้ด้วย และพวกเขาจะทุ่มเทสักเพียงไหนกับการปกป้องมายาเหล่านั้น และพวกเขาจะทุ่มเทสักเพียงไหนกับการสร้างชื่อเสียงของเขาให้กลายเป็นที่หนึ่งที่สุดของโลกให้ได้ นอกจากคริสเตียนเบลและฮิวจ์แจ็คแมนแล้วนะครับ หนังยังได้นักแสดงตัวประกอบเด็ดๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไมเคิลเคนในฐานะผู้ช่วย เดวิดโบวีในฐานะนักวิทยาศาสตร์ สการ์เลตโจแฮนสันในฐานะผู้ช่วยมายากล แต่ที่เด็ดและสดใหม่ที่สุดก็คือเรเบคก้าฮอลล์ในบทภรรยาของคริสเตียนเบลซึ่งเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องก็ว่าได้นะครับ
This man can actually do what magicians pretend to do.
Real magic.
I know what you really are.
You want the truth?
Nothing is impossible.
Abracadabra.
No more secrets.
Secrets of my life.
สำหรับช่วง Box Set ในสัปดาห์หน้านะครับ เราก็จะพาทุกท่านไปพบกับผู้กำกับชื่อก้อง แล้วก็นักแสดงที่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Cup, ba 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 ba.